ก็จะมาเคลียร์เคลียร์เออฟาร์มเก่านะคะเพราะเราได้สูตรฟาร์มใหม่มาแล้วเราก็เริ่มเคลียร์กันเลย ได้เคลียร์ไปประมาณ
จะออกไปซะไว้ไว้ไว้
อะไรตัวเหี้ยอะไรเกิดโอ๊ยเต่าน้อย
เปล่าเปล่าเปล่าเต่ามันอุ้ย
ปัง
โอ้ย ไอ้บักฮาเปลี่ยนสถานะด้วย
<laughs>
ไอ้บักฮา
เดี๋ยวต้องไปคราฟ
จะตายเนี่ยโอ้ย เต่าได้มึงมากนะ
เต่าเต่านี่เต่าเหรอเต่าเหรอ แป๊บนึงเดี๋ยวขอคราฟไปนี่ก่อน
โอ้ยปลาหมึก
เออ เอา ชื่ออะไรเนี่ย อืม เด็ก อืม มันตายโหง เดี๋ยวนะนนร้อย ร้อยยนพิรุษ นนนนนนอ๋อนึกว่าจะพิรุษ อะไร
ท้องทะเลด้วย
อะไรนะ
มันมีไอ้เขาเรียกหัวใจท้องทะเลอ่ะมันอะไรอ่ะมันเอาไปทำอันนี้ได้
เอาทำแบบนี้เลย
ไหน
เมื่อกี้มันเด้งหลุดอะโยมเข้าเลย อืม แล้วยืนอย่างนี้เออขี้เกียจเลย ไม่ไม่ไม่กินไม่กิน โอ้ตัวเกิด ฉันนิสัยไม่ดี มึงเอาโทรศัพท์ไปเงินทำไมโย รออยู่เกมนี่ไงโยสั้นอ้า อึบ เออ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  โอ้โหน กล่องชื่ออะไรเพิ่งเห็นสำหรับ อะไรวะสำหรับเก็บของมีค่าของมีค่า อือหือมีค่ามากเลย มึงไม่ช่วยกูเคลียร์เลยนะพวก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ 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 โอ้โหทิ้งไปเถอะ เพื่อให้ไวต่อการขุดเพราะฉะนั้น กลับตอนขุดเสร็จเลย ก็จะมาอัปเดตความคืบหน้านะครับ เราก็ได้เอิมทำเพิ่มไปแล้วแล้วเราก็ตกนะครับ อะไรฟะเออหาจริงก็ปล่อยไปดิ มันไปได้เลย
ไหนอะกูขอ
เนี่ยครับไม่ได้ทำมันแต่ว่ายังไม่เสร็จครับเดี๋ยวอัปเดตต่อนะครับ
เออว่ะ
เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น
เอา
เราเลยต้องเปลี่ยน world นะครับ
ไม่ต้องเปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนเชื่อละมึงอ่ะ มึงอ่ะอืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืมเพราะมึงคนเดียวเลยเพราะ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 
เกี่ยวอะไรกับกู
ลาวามรณะเนี่ยเดี๋ยวพระเจ้าจะลงโทษมึง
นะ ไอ้นัทตายเหรอ
เออ <laughs> ตายดีกว่า
กูยิง
ธนูความแม่นขนาดนี้ infinity ครับผม โอ้ยแหลก แหลกที่หว่าเลยเมื่อกี้เนี้ย โอเค เปลี่ยน world กันเถอะ
ไม่ต้องเปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนเยี่ยแล้วมึงดู ไม่เหลืออะไรแล้ว แล้วบ้านน่ะ บ้านน่ะ บ้านน่ะ เตียงก็ยังไม่หายนะ แล้วเตียงกูยังอยู่ดีหืมไม่โดนน้ำด้วย
เบ้เบ้เบ้
ไหนๆมันก็เริ่มสลายแล้ว เดี๋ยวเสกลาวาเลย เสกลาวาเลยกับ นะ โบะ
ไหนไหนโลกมันก็จะโลก วาง
วางมันก็ไม่ระเบิดหรอกนะ เฮ้ย skeleton หรอฟาร์มมันใช่ไหม อะไรวะ เหี้ย มึงต้องตาย
เดี๋ยว ไม่การระเบิดแล้ว
ใครให้มึงระเบิด
ไอ้ก็กูบอกกูจะเปลี่ยนโลกอ่ะ เอาแล้วฝนรั่วลงไปหมดเลย อ่ะ
ได้
ฝนรั่วไอ้นะตาย
อี พี สุดท้าย เพราะบ้านเราได้สลายไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการสานต่อ อี พี เอาชีวิตรอดนะครับ ไอซ่า หืม จะตาย นี่ยังเริ่มไม่เสร็จเลย
เฮ้ย
เราสร้างทุกปี เอ้ามันเกิด โอ้โห เนี่ย มันเกิดกันแล้วเนี่ย พวกมึงดูพวกมึง แต่ไปซะ ฟาร์มนั่น ใน แปดบล็อก
ไอ้ใครว่าอะไร
ไม่ได้วาง ตอนนี้กำลังวาง ลาวาหรือไงวะเนี่ย
ก็ลาวา
ออกจากแมปเดี๋ยวนี้ก่อนที่โทรศัพท์จะระเบิด
กูไม่ออก กูยังไม่แหลก
แล้วสัตว์แม่งแบบ มันมันเหลือแค่นี้แล้วอ่ะ ไหนก็อยู่แค่นี้แล้วจะตาย เฮ้ยเอาชีวิตรอดดีกว่า เราไม่ต้องเล่นมันแล้ววันบล็อกอะมึงดู อือหืออือหืออือหือ <laughs> แล้วมันแบบพื้นหายไปครึ่งโง่สุดยอด เอ้ยทำไมกล่องนี้มันยังไม่ไป กล่องนี้ยังอยู่ มันเป็นปูแอปเปิลทอง
กูเอา ที เอ็น ที ระเบิดเลย
เราจะ นัด ไอ้นัดอยู่ไหนวะ เกิดมาตาย มีแอปเปิลทองให้นะสำหรับคนที่ตายโหง แป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาแอปเปิลทองไป
อะไร
อืม มึงยิงอย่างเงี้ยเนี่ย
ยังกูยังยิงไม่โดนเลยรู้ว่าไงไหม
เปล่า
เฮ้ยอย่าโกน เอาดิ
ยิงมึงเขานั่นน่ะก็เห็นแล้ว ไหนไหนโลกก็รู้แล้วแล้วเจอชุด netherite เต็มยศเลย เนเธอร์ไลท์ครับ netherite อืม ฮึดจ้ะ ตายจ้า โลก ยังไม่ตาย อืม ใช่ค่ะอย่าได้โลกใบนี้ ล่วงไปเลยล่วงไปเลยล่วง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 ยังจะ จะขึ้นไหม ไม่ต้องขึ้นมาแล้ว ลงไป แตงโมมันยังไม่โตเลยอ่ะ มันโตแล้วนี่หว่ายังไม่ได้กินแตงโมเลย ต่อไปก็เป็นวาระสุดท้ายของโลกใบนี้แล้วนะครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไอ้โลกที่ล่มสลายแบบนี้ใครจะไปอยู่ บุยบุย